มาพี่น้อง มายามด่างไล่น้ำกันบัดนี้กลางไล่แล้ว กลางไล่แล้วไล่แล้วล่ะอันที่ยามลงมึงสิหมันได้บ่ว่าได้กินง่ายบ่ นี่ด่างห้องอยู่นี่ไปรุ่นน้ำกันพี่น้องรุ่นน้ำกัน ได้เป็นไดหมันบ่ได้กินง่ายบ่ เก่าไล่เพิ่งเปิดอยู่ เป็นไดไปถือบ่ อะไรลอกเมืองบ่ได้ใส่อย่างจัง โอ้ยกลางด่างจังขึ้นนี่มันใส่ไล่ลองมันไปกินง่ายมันจะได้ได้บ่ มันลุ้นน้ำกันว่าสิมันบ่ จะได้ยักตัวบ่ นี่ด่างเฮา กลางไล่แล้วแต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ให้เฮ็ด ถ่ายให้เบิ่งตอนกลางตอนไล่ ลุ้นน้ำกันเลยบัดนี้ สิมีหยังบ่ มีปูมีปลาบ่ โอ้ยแต่หญ้านี่บ่เนาะ ตามน้องงอกกับพี่น้องตัวนึงฮะฮะ ยังข้าบ่เนาะ ข้าหลังบ่เนาะนี่เด้พี่น้อง เอา หมาตัวนึงแล้วพี่น้องหมาตัวนึงแล้ว แต้มนึงแล้ว เอาลุ้นกันอีก ต่อไปมันสิเป็นได ลุ้นกันเงี้ยเด้อพี่น้องมัน มันบ่ กลางเขากลางไล่แล้วล่ะกลางอ้อมไปพุ่นแล้วกลางอ้อม ได้บ่ ได้จักตัว โอ้ยมีตัวเดียวเท่านั้นบ่เนาะ กินตัวเดียวแต้มหนึ่ง โอ้นี่แต้มสองเจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว นี่พี่น้องเจอแล้วนี่นี่นั่นนั่น เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ปลา ปลาขาวด่างหาเครื่อง อ่ะ สองแต้มแล้ว เริ่มมึงน้ำกันดีว่าเป็นไง นี่บ่ มันบ่ ตอนต้นเช้าพี่น้อง เช้าเราเจ็ดโมงกว่าเราเช้าก็ได้ ไล่ป่า ไล่ป่าไปกินง่ายลองมือสิได้บ่ ได้ละสองแต้มสองโตแล้ว มีอีกบ่ เออเห็นสองตัวตัวนั้น อ๋อ อืมมันมีปลา ผู้บ่อนหลายอยู่โอ้นี่เด้หอยแล้วพี่น้อง นั่นนั่นพี่น้องเห็นบ่ ตัวนึงละ อืม หาหาเกินห้อง สามแต้มแล้ว สามแต้มแล้วสามแต้ม สามตัวสามแต้ม เออเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว มาแล้วมาหนึ่งแล้วนี่เห็นว่านี่ โอ้ โคตรยากเลยนะ อ่า สามแต้มสี่แต้มบ่คือจักแต้มบ่เลือก สามแต้มเนาะ เออ พอแล้วพี่น้องพอแล้วได้แล้วเจอแล้วเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ ใครอยู่ สามสี่ตัวละ อ่ะ ปลาอยู่ในหนองนี่พี่น้องน้ำมันบกคู่คู่สาแล้วคู่สาสิบกเบิดกินแล้วจังน้อยก็เข้าบ่ได้เนาะไอ้หนองเนี่ย เอื้อนเพื่อเข้าบ่ได้แล้วสองสามตัว เออแม่นแล้วพี่น้องอีกแล้วอีกแล้ว อ่าเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ขาว ขาวโอ้โอ้โอ้ แห้งเอืด เรื่องที่มาหลุดมืออีกแล้วบ่ เออ จักแต้มแล้วพี่น้อง หลงหรอว่ามันหาแต้มแม่นบ่ หาตัว นี่บ่ โอ้ยเป็นทางแต่บัด เออแม่นี่แล้วแม่แล้วแม่แล้ว อืมงานนะพี่น้องได้แล้ว ป่า นี่ แบบนี้เห็นบ่นี่ โอ้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ หมานอยู่เขาท่าอยู่ สมกลางยากสมกลางงั้น ตัดลมอยู่ ไอ้ปลดยุ่น เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว อ่ะเจอแล้วได้แล้ว หุ่นสองตัวช่วงใต้ผมพี่น้องสองตัวนึงอีก หุ่นช่วงใต้สองตัวนึงอีกอยู่ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง สอง สองตัว โอ้เลี่ยนกันสองตัวเลย เอาทายพี่น้องสมปืนไล่สมปืนกลางด่างไล่เยอะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตยามด่างจะเข้ากัน ไม่ไทยเบิ่งอีกหรอก เดี๋ยวเหรอพี่น้อง ยาม เปิด มาสรุปผลงานเฮาบัดนี้ได้น้อยได้หลายทำได ไล่ป่าว่านหนึ่ง สามเซน นั่นสิให้เบิ่งป่า นี่พี่น้องผลงานเฮา ไล่บ้านหนึ่ง สวยหรอพี่น้อง กลับที่บ้านนี่ เนี่ย มาสรุปให้เบิ่ง นี่ละบ้านหนึ่งมันก็เลยนี่ละปลาก็ได้ ให้พ่อได้กินอยู่ บรรยากาศน้ำ เปล่า พี่น้อง ไปเว้นขึ้นสูงหน่อย สองโมง คลิปนี้ครับ มาถ่ายบรรยากาศไล่ปลาเบิ่งดอกพี่น้อง ให้บรรยากาศหาปูหาปลาไล่ปลาลองเบิ่งบ่ได้ใส่ยัง ว่านบ่ได้ใส่ยังก็เลย มาไล่เอา ไล่ไปกินง่ายได้กินง่ายอยู่ดอกพี่น้องมาแน่อยู่ พอได้กินอยู่ แล้วพี่น้องบรรยากาศ ลำเปล่า นี่ละ เย็นลำเปล่าหากินลำเปล่ารอบๆมองหาอยู่หากินมองหาปูหาปลาประจำอยู่น้ำมันนี่ละ คลิปนี้ก็ มีเท่านี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ย่อยกันนวลนี่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องไปแล้วพี่น้อง